สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ชุดลูกสูบนะครับ70สลัก15งงไหมครับหัวเหมือนลูกบอสแต่ว่าสลัก15นะครับ ก็ลูกเก่า69นะครับ นี่ครับ ติดไปแล้ว ก็สลัก15นะครับตัวนี้ใส่กับก้าน GTO นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการคว้านกันนะครับลูก โตนะครับอันนี้ลูกโตเลยนะครับ มาดูเสื้อสูบครับ เสื้อสูบยิ่งโตเข้าไปใหญ่เลยครับตัวนี้นะครับ ก็ดูครับหนาครับยาวกว่าเสื้อธรรมดานะครับ ประเก็นตึกเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องใส่ประเก็นครับเพราะว่าเป็นเสื้อหล่อนะครับ นี้ก็เดี๋ยวเราจะคว้านนะครับ อันนี้ยังไม่ได้คว้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูการคว้านกันเลยนะครับ ลูกโตๆนะครับ ลูกเล็กลูกโตนะครับทำเหมือนกันหมดนะครับ คว้านเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าจะทำยากกว่าก็ตรงที่แบบว่า เซตยากแค่นั้นแหละครับ เซตนี่ก็คือ ไม่ใช่ว่าหาอะไรมาเซต หรืออะไรนะครับ เซตกำลังอัดยากนะครับแล้วก็ จูนยากนะครับ ต้องพอดีมากๆเลย ครับหลายๆคนก็คงจะเคยเจอ ถ้าไม่พอดีก็ระเบิดนะครับระเบิดก็คือลูกแตกก้านขาด หรืออย่างมากสุดก็แข้งทะลุนะครับเกียร์เกอแตกหมดเลยนะครับ อย่างต่ำๆก็ลูกสูบติดวาล์วขาดนะครับ ก็แล้วแต่อาการที่เราจะจูนมันนะครับจะเซตมันถ้ามัน ไม่พอแบบไหนก็ ผลของมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างน้ำมันถ้าเราจูนไล่นะครับ บางไปนิดนึงนะครับ อาจจะเต็มที่แหวนลูกสูบบินแตกๆหรือว่าวาล์วขาดสักตัวสองตัวก็ได้ นะครับแต่ถ้าเราเซตแบบบางจัดเลยลูกสูบร้าวลูกสูบละลายนะครับ ระเบิดแตกสลายก็อาจจะ แข้งทะลุได้นะครับส่วนมากลูกโตจะแข้งทะลุกันนะครับลูกเล็กไม่ค่อยเป็นกันนะครับเพราะว่าจุดที่มันระเบิดนะครับ มันจะต่ำกว่าลูกโตนะครับ อันนี้ก็จะ ตั้งศูนย์นะครับ เราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะปล่อยเข็มคว้านนะครับ แท่นคว้านตัวนี้สามารถคว้านลูกสูบได้ใหญ่นะครับ ลูก100 กว่ามิลก็คว้านได้นะครับ แต่ว่าที่เจอใหญ่สุดของมอไซค์ตอนนี้ก็น่าจะ95นะครับ95 มิลนะครับ หัวขัดผมก็ขัดได้ถึงลูกสูบนะครับ100 กว่ามิลเลยนะครับสบายๆเลยเอามาคว้านได้นะครับลูกโตนะครับ อันนี้ก็ทำการคว้านแล้วนะครับมาดูกันนะครับ นี่ครับ ตั้งศูนย์แป๊บเดียวนะครับแล้วก็คว้านเลยนะครับ คว้านออก1 มิลจาก69เป็น70นะครับแล้วก็ปาดหลบ ใช้งานได้ปกตินะครับ
ผมไม่รู้ว่าอะไรมันดังนะในเครื่อง
เดี๋ยวผมไปฟังให้ก็ได้ ตอนนี้ก็คว้านเสร็จแล้วนะครับ จาก69เป็น70นะครับ นี่ครับ69ขึ้นมาเป็น70นะครับ นี่ครับ ก็ เหลือปาดหัวหลบวาล์วนะครับ เท่ากับของเดิมก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าลูกสองลูกนี้นะครับ มันความสูงไม่เท่ากัน เพราะว่าลูกนี้ปาดแล้ว ลูกนี้ยังไม่ได้ปาด ความสูงจริงๆ ถ้าเทียบต้องเทียบประมาณนี้ครับ เอาสลักใส่นะครับ อันนี้จะสูงกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ปาดหัวหลบวาล์วแบบนี้นะครับ อันนี้วาล์วมีชนมาด้วยนะครับ นิดๆหน่อยๆครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขจากลูกนี้นะครับ อันนี้ก็หลบเอียงไปอีกนิดนึงก็น่าจะโอเคแล้วครับ